สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะวันนี้เราจะมาลองคุยกันในเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ เป็นแนวคิดจากบทความธรรมะเรื่องหนึ่งค่ะ ชื่อว่ามหัศจรรย์แห่งปัจจุบันขณะ ค้นพบธรรมะในทุกกิจวัตรยามเช้า คือหลายครั้งชีวิตประจำวันเรามันก็อาจจะดูแบบซ้ำๆเดิมๆใช่ไหมคะ แต่บทความนี้เขาชี้ให้เห็นมุมที่ต่างออกไปค่ะ ว่าเอ๊ะ กิจวัตรยามเช้าที่เราทำกันจนชินเนี่ย มันอาจจะเป็นประตูสู่ความสงบ หรือความหมายดีๆ ได้เหมือนกัน คำถามก็คือว่า แล้วไอ้กิจวัตรธรรมดาธรรมดาเหล่านี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นเส้นทางภาวนาไปได้ยังไง น่าสนใจนะคะ ลองมาคุยกันค่ะ
ใช่เลยครับ คือหัวใจหลักจริง ๆ ของเรื่องนี้ก็คือการนำสติ หรือความรู้สึกตัวเนี่ยครับ มาอยู่กับสิ่งง่าย ๆ ที่เราทำอยู่ตรงหน้าเลยทำให้เราเห็นได้เลยว่าธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัด หรือแบบในหนังสือยากๆนะครับ แต่จริงๆมันปรากฏอยู่ในทุกขณะเลย แค่เรารู้วิธีมองเท่านั้นเองครับ
อือหือ จุดแรกที่บทความพูดถึงเราดิฉันว่าแบบทึ่งนิดๆเลยคือการตื่นนอนนะคะ เขาบอกว่าวินาทีแรกที่เราลืมตารู้สึกตัวเนี่ย มันเหมือนการเกิดใหม่ของสติเลย คือก่อนความคิดจะเริ่มทำงานให้ลองแค่รับรู้ลมหายใจแรก ที่มันผ่านเข้าออกแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ไม่ต้องไปพยายามทำอะไรพิเศษแค่รับรู้เฉยๆ เอ่อทำไมวินาทีแรกตรงนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
ครับผม เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่จิตเรายังเอ่อยังไม่ถูกความคิดปรุงแต่งเข้ามาครอบงำมากนักนะครับ การที่เราแค่รับรู้ลมหายใจแรกแบบนั้นจริง ๆ นะครับ มันคือการดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ เหมือนเป็นการปักหมุดเลยครับ เริ่มต้นวันด้วยความสงบ ไม่ถูกความคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ดึงไปตั้งแต่เช้า เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆของการเจริญสติเลยครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้ว การตื่นนอนนี่ดูมีความหมายขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วจากนั้นล่ะคะ บทความก็พูดถึงการลุกขึ้น แล้วก็พับผ้าห่ม ซึ่งปกติเราอาจจะมองว่า อืม ก็งานบ้านธรรมดาธรรมดา แต่บทความตีความใหม่เลยนะคะว่า เป็นการฝึกศีลอย่างหนึ่ง อันนี้ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมคะว่า ศีลในที่นี้มันคืออะไร
ครับ ศีลในบริบทนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องข้อห้ามอย่างเดียว แต่หมายถึงความตั้งใจครับ แล้วก็ความมีระเบียบวินัยในการกระทำของเรา การที่เราตั้งใจพับผ้าห่มจัดที่นอนให้มันเรียบร้อยเนี่ย มันคือการสร้างระเบียบภายนอกใช่ไหมครับ ซึ่งบทความเขาก็บอกว่ามันช่วยสะท้อนแล้วก็สร้างระเบียบภายในจิตใจเราด้วย แล้วขณะทำเนี่ยก็ให้ลองรับรู้สัมผัสของผ้า นึกขอบคุณที่นอน หมอนผ้าห่ม มันเปลี่ยนจากงานที่อาจจะดูน่าเบื่อ ให้กลายเป็นการปฏิบัติที่แบบบ่มเพาะความรู้สึกดีๆ ในใจเราได้โดยไม่รู้ตัวเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือความมีระเบียบข้างนอกมันช่วยจัดระเบียบใจเราไปด้วย ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับการฝึกสมาธิต่อไปได้ดีเลยใช่ไหมคะ อย่างในประเด็นถัดมาที่พูดถึงเรื่องการชงชา หรืออาจจะแค่ต้มน้ำร้อนก็ได้ บทความแนะนำให้เปลี่ยนจากการทำแบบอัตโนมัติทำไปเรื่อยๆ ให้มาเป็นการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ของเราอย่างเต็มที่เลย
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คือการฝึกสมาธิ หรือการฝึกให้จิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งเดียวที่ทำได้ง่ายมากๆในชีวิตประจำวันเลยครับ ลองฟังเสียงน้ำเดือดๆ สังเกตสีของชา หรือไอน้ำที่ลอยขึ้นมา ดมกลิ่นหอมๆ สัมผัสความอุ่นจากแก้ว แล้วก็ลองรับรสชาติช้าๆดู การจดจ่อกับประสาทสัมผัสพวกนี้นะครับ มันช่วยตัดกระแสความคิดฟุ้งซ่านที่มันวิ่งวุ่นในหัวเราได้ดีมากๆเลย ทำให้เราค้นพบความสงบและก็ความสุขง่ายๆ ในกิจกรรมธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปเลยก็ได้ครับ
อือหือ จากความสงบตอนตื่น ระเบียบจากการพับผ้าห่ม สมาธิจากการชงชา มาถึงประเด็นสุดท้ายค่ะ คือการมองออกไปนอกหน้าต่าง อันนี้บทความบอกว่าเป็นการเรียนรู้ธรรมะจากธรรมชาติโดยตรงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นการฝึกสังเกตความเป็นจริงของธรรมชาตินะครับ ซึ่งมันก็คือความเป็นจริงของชีวิตเราด้วยนั่นเอง อย่างการมองเห็นแสงแดดที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ต้นไม้ที่มันอืมเติบโต หรือบางทีก็ร่วงโรยไป ก้อนเมฆที่มันลอยผ่านไปผ่านมา ทั้งหมดเนี่ยมันคือการเห็นอนิจจังครับ หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
แล้วเรื่องอิทัปปัจจยตาล่ะคะ ที่บทความก็พูดถึงด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ครับ การมองเห็นอิทัปปัจจยตาเนี่ยคือการเห็นความที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันครับ มันอาศัยกันและกันอยู่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยตัวมันเองลอยๆ อย่างเช่น เห็นว่าต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยมันต้องอาศัยทั้งดิน ทั้งน้ำทั้งแสงแดดใช่ไหมครับ การที่เราเห็นความเชื่อมโยงแบบนี้บ่อยๆ เนี่ย มันก็จะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวเราที่แยกขาดออกจากสิ่งอื่นๆ ลงไปได้ ส่วนการเห็นอนิจจังหรือความไม่เที่ยงจากธรรมชาติเนี่ยครับ ก็ช่วยให้ใจเรายอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ในร่างกายเราได้ง่ายขึ้น สงบเย็นขึ้น แล้วก็การฝึกชื่นชมความงามเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ เช่น แค่สีเขียวๆของใบไม้เนี่ย ก็คือการฝึกใจให้มีความสุขง่ายขึ้นนั่นเองครับผม
โห ฟังดูแล้ว กิจวัตรยามเช้าที่ดูแสนจะธรรมดามากๆนี่นะคะ มันกลายเป็นเหมือนห้องเรียนธรรมะชั้นดีได้เลยนะคะเนี่ย
แน่นอนเลยครับผม บทความนี้เขาต้องการจะสื่อแบบนั้นเลยครับว่า ความสงบสุขความหมายดีๆ ที่เราอาจจะตามหากันอยู่นะครับ มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันอยู่ในกิจวัตรประจำวันของเรานี่แหละครับ แค่เราลองใส่สติ หรือความรู้สึกตัว ลงไปในการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น เส้นทางสู่ความสุขที่แท้จริงเนี่ย มันปูลาดรอเราอยู่ในทุกขณะปัจจุบันอยู่แล้วครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็อาจจะอยากชวนคุณผู้ฟังนะคะ ลองกลับไปมองกิจวัตรยามเช้าของตัวเองในมุมใหม่ดู ลองเลือกสักอย่างหนึ่งพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนตื่นนอน ตอนแปรงฟัน ตอนดื่มน้ำหรือตอนพับผ้าห่มนี้แหละค่ะ แล้วลองทำด้วยความใส่ใจจริง ๆ รู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะตรงนั้น แล้วลองสังเกตดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเรา กับความรู้สึกเราบ้าง
ครับ แล้วบางทีนะครับคำถามที่เราอาจจะต้องถามตัวเองต่อไปอีกก็คือ ถ้าความมหัศจรรย์หรือความสงบเนี่ย มันซ่อนอยู่ในความธรรมดาสามัญยามเช้าได้ขนาดนี้ แล้วในชั่วโมงอื่น ๆ ที่เหลือของวันล่ะครับ มันมีความธรรมดาอะไรอีกบ้างที่เราอาจจะมองข้ามไป แล้วมันอาจจะกำลังรอให้เราไปค้นพบความหมายที่ซ่อนอยู่แบบนี้ เหมือนกันก็ได้นะครับ